อีตา เป็นจังใดล่ะ เรื่องมึงกับบักน้อยๆนั่นน่ะ เป็นจังใดล่ะตา มันเป็นตาคือบ่บ่แม่นเขามาตั๋วมึงอีหลีติ
บอยมีปัญหาเรื่องการเรียนนิดหน่อยครับ ผมบ่มีเงินสิจ่ายค่าเทอมครับ
เดี๋ยวเอื้อยน่ะสิโอนให้เรื่องแค่นี้เอง เดี๋ยวเอื้อยอ่ะ สิรับผิดชอบบอยเอง
อุ้ย งามแฮง
ตาฮักบ่ บอย เออ โอ้ยเฒ่ามาแล้วมันเป็นจังใดจังสายตาบ่ดีแท้วันเถาะ อีตา มึงเฮ็ดหยัง คือจังเคลียร์โทรศัพท์ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่คักแท้
กูกำลังเล่นเฟซบุ๊ก คุยกับผู้บ่าวเขามาจีบกู
Facebook อันหมู่เด็กน้อยเขาเล่นกันดีๆนั่นบ่
นี่ มึงเบิงมึงว่ารอบ่คุยกันได้อาทิตย์กว่าแล้วล่ะ สินัดพ้อกันมื้ออื่นนี่
มันก็รอดีเด้ล่ะ แต่ว่า เขาสิมามักมึงอยู่บ่มันคือเด็กน้อยแท้อายุส่ำหลานกูเอาโลดเว้ย มึงแต่งรูปเกินไปบ่กูว่า เขาก็เลยสิคิดว่ามึงงามขึ้นในรูปนั่นเด้
เอา เอียนนี่ แล้วกูบ่งามหม่องใดฮะ
กูน่ะหมายความว่า มึงก็อย่าแต่งรูปหลาย ถ้าเทื่อเขามาเห็นโตแท้มึงเขาสิรับได้บ่ เฮาก็อายุ40กว่าๆแล้วเด้หัดปล่อยหัดวางแหน่ก็ดีเด้อกูว่า
เอาเอียนนี่ มึงเว้าบ่เข้าหูกูหลายรอบแล้วเด้อมื้อนี่ รำคาญ
สวัสดีครับ แม่นพี่ตาปะครับนี่
แม่นจ้าพี่ตาเอง
บ่อยากสิเชื่อเลยเด้ครับเนี่ย ว่าโตจริงเนี่ยสิงามกว่าในรูปอีกเด้นี่
บอยก็เว้าไปเนาะเอื้อยก็พอสิฮู้โตอยู่ดอก โตจริงบอยอ่ะก็หล่อคือกันเด้นี่
ขอบคุณครับ เออพี่ตา ว่าแต่ มื้อเนี่ย เฮาสิไปไสกันดีครับ
แล้วบอยอ่ะ อยากไปไสล่ะ อยากกินอีหยัง บอกเอื้อยได้เลย เดี๋ยวเอื้อยอ่ะสิเป็นคนดูแลบอยเอง
คัซั้น เฮาไปย่างเล่นอยู่ห้างดีบ่ครับ สิได้หาแนวแซ่บๆกินนำ
ก็ได้ คะสั่น เดี๋ยวเราไปกันเลยบ่พูด รถยนต์เอื้อยจอดอยู่ทั้งพุ่น
ไปเลยพี่ตา
เออ อีตา เป็นจั่งใดล่ะ เรื่องมึงกับบักน้อยๆนั่นน่ะ ตกลงสูคบกันอีหลีติ เป็นจั่งใดล่ะตา มันเป็นตาคือบ่ บ่แม่นเขามาตั๋วมึงอีหลีติ
มึงสิรู้อีหยังน้องบอยนะเขาติดกูง่อมแง้มคือหยังนี่ ผู้ใดบอกว่าฮักต่างวัยมันบ่มีอยู่จริง มึงก็ลองมาเบิ่งคู่กูติล่ะ happy คือหยังนี่
โอ้ย ที่กูถามนี่ก็ญ้อนว่ากูเป็นห่วงมึง กูย้านเขามาตั๋วมึง ซุมื้อนี่ โดยเฉพาะในโลกโซเชียลนั่น มันไว้ใจบ่ได้เดะ
มึงบ่ต้องย้านเขามาตั๋วกูดอก กูเฒ่าแล้ว ให้เขาตั๋วกูโลด กูเต็มใจ
โอเคค่ะซั้น คันมึงคิดดีแล้วนั่นนะ
พี่ตามาแล้วครับ
เอา นั่นเด้ มาแล้ว เดี๋ยวกูไปก่อนเด้อเพื่อน เดี๋ยวจังค่อยบอกกันไหมบาย
เออ ไปซะ
ขอบใจหลายๆเด้อที่มาหาเอื้อยมื้อนี้แล้วว่าแต่เฮาสิไปไสกันดีล่ะ
ไปไสก็ได้ครับ บอยไปได้เบิดเลย แต่ว่า เอื้อยตาครับ ผมมีหยังสิบอก คือช่วงเนี้ยผมมีปัญหาชีวิตนิดหน่อย อาจสิบ่ค่อยได้มาหาเอื้อยตาดู๋ๆคือแต่เก่าแล้วเดะ
เอา เป็นอีหยังล่ะ มีหยังบ่มีหยังให้เอื้อยซอยบ่
บอยมีปัญหาเรื่องการเรียนนิดหน่อยครับ ผมบ่มีเงินสิจ่ายค่าเทอมครับ ก็เลยว่าสิลาออกจากโรงเรียนแล้วก็ไปหางานเฮ็ด แต่ก็บ่รู้ว่าสิหางานอิหยังเฮ็ด
มันต้องใช้เงินหลายปานใดล่ะ
ประมาณ50,000 บาทครับ
โห 50,000เลยติ คันซั้นเอาจั่งซี้ เดี๋ยวบอยเอาเลขบัญชีมา เดี๋ยวเอื้อยสิโอนให้
อุ้ย เอื้อยตาบ่เอาครับ ผมเกรงใจเก็บไว้เถาะ
บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวเอื้อยน่ะสิโอนให้ เฮาก็คบกันแล้ว เรื่องแค่นี้เอง เดี๋ยวเอื้อยอะสิรับผิดชอบบอยเอง
เอื้อยตาคันซั้นก็ขอบใจหลายๆเด้อครับ เดี๋ยวบอยสิฟ้าวเรียนจบแล้วฟ้าวหามาคืนเลยครับ
บ่เป็นหยังดอก บอยอะเก็บไว้โลด เอื้อยบ่แม่นคนคิดเล็กคิดน้อยแบบนั้นบ่ต้องมาคืนเอื้อยดอก
โอ้ยขอบคุณเอื้อยตาหลายๆเด้อครับ ไปเราไปกันดีกว่า
รัศมิงพระพุทธคุณังบุรพารัศมิง อีตา เป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้ ความฮักมึงกับบักผู้บ่าวส่ำน้อยน่ะ
ก็กำลังไปกันได้ดี ก็ฮักกันดี ก็ดูแลกันไปตามภาษาแฟนนั่นล่ะ
คันฮักกันอีหลีมันก็ดี
เอา อีอันนี่มึงอยากให้พวกกูเลิกกันปะนั่นติ
กูบ่ได้หมายความว่าจั่งซั้น กูน่ะเป็นห่วง ย้านเขามาตั๋วเอาเงินมึง
มันบ่มีผู้ใดมาตั๋วกูดอก กูอะเต็มใจให้น้องเขาเอง เงินแค่4-5 หมื่นกูหาเอาไม่ก็ได้ แลกกับคนที่เฮาฮักมีความสุข ก็ถือว่าคุ้มแล้ว
อีตา มึงอย่าบอกเด้อว่ามึงเอาเงินให้เขาใช้แล้วนะ
แมน ก็น้องเขาเดือดร้อนเนาะ กูก็เลยให้น้องเขา
มึงมั่นใจได้จั่งใดว่าเขาสิบ่มาตั๋วเอาเงินมึงฟรีๆน่ะ
โอ้ย เขาบ่ได้มาตั๋วดอก น้องเขาน่ะ มันเป็นคนดี มึงเชื่อกูโลดเป็นหยัง นี่ล่ะ เดี๋ยวกูสิไปหาน้องเขา กูสิไปเซอร์ไพรส์น้องเขา พอดีว่ากูได้ยาสีฟัน Jumbo Smile มา กูสิเอาไปฝากน้องบอย ถ้าน้องบอยเห็นยาสีฟันดีๆแบบนี้นะน้องบอยต้องประทับใจแน่นอนเลย
ยาสีฟัน Jumbo Smile มันแตกต่างจากยี่ห้ออื่นจั่งใดวะ
โอ้ย อีอันนี้ อย่าบอกเด้อว่ามึงบ่รู้จักยาสีฟัน Jumbo Smile นี่
หืม
ยาสีฟัน Jumbo Smile เนี่ย เป็นยาสีฟันสูตรเข้มข้นพิเศษ ใส่เทื่อแรกนะมันก็ซอยระงับกลิ่นปากได้เลย แล้วอีกอย่างนะ ใส่ไปบ่โดนก็เฮ็ดให้เขียวขาวบักคัก โดยเฉพาะคนปากเหม็นๆจังมึงนี่ สมควรสิซื้อมาใส่เด้อ
ป๊าด คันมันดีปานนั้นน่ะ กูยืมใช้ก่อนได้บ่ล่ะ
โว้ยบ่ได้ อันนี้กูสิเอาไปฝากน้องบอยกู ถ้ามึงอยากใส่ มึงก็ไปหาซื้อมาใส่เองติล่ะหลอดนึงก็แค่149 บาทเอง เว้ย ส่ำนี่ล่ะ กูฟ้าวกูสิไปหาน้องบอย เอาฝากไว้ก่อน เดี๋ยวกูมาเอา
อุ้ย
ตาฮักบ่
งามแฮงแตกครับ
บอย นี่มันแม่นอีหยังนี่
เอ้าพี่ตา ไม่เฮ็ดอิหยังครับนี่ มื้อนี้เราบ่ได้นัดกันเดะ
อ๋อ ป้าคนนี้นี่ติที่ไอ้บอยบอกพลอยว่าโง่ๆน่ะ
แล้วไอ้นี่มันเป็นผู้ใดนี่
นี่คือพลอยครับ ผู้สาวผมเอง
ผู้สาว แล้วเอื้อยล่ะ แล้วเอื้อยเป็นผู้ใดล่ะ
เอื้อยตาครับ เอื้อยตาก็คือเอื้อยผมคนหนึ่ง ผมไม่ได้คิดอหย่างเกินเลยไปกว่านั้นเลย
แล้วที่ผ่านมามันคืออหยังล่ะ เอื้อยให้บอยทุกอย่าง เอื้อยซอยเหลือบอยทุกอย่าง มีปัญหาอหยังเอื้อยก็ซอยทุกอย่าง เป็นหยังคือเฮ็ดแบบนี้
เอื้อยตาครับ ผมนับถือเอื้อยตาเป็นพี่สาวคนหนึ่งเลยครับ ผมไม่ได้คิดอีหยังเกินเลยไปกว่านั้นเลย เงินที่เอื้อยซอยผมมา เอื้อยก็เต็มใจซอยผมแม่นติครับ
สงสัยป้าเล่าจะมโนไปเองคนเดียว คิดว่าไอ้บอยสิฮักเราติ
อ๋อ เงินที่ตัวน้ำเอื่อยมานะ ก็มาซื้อเขาซื้อของซื้อเสื้อผ้าให้นี่แม่นบ่
ทำแม่แล้วมันจะเป็นหยัง คนเป็นผู้บ่าวผู้สาวกันนะซื้อของให้กันมันก็เป็นเรื่องธรรมดา ว่าแต่ป้าเถาะเป็นอีหยังหลายบ่นี่หัดเบิ่งสังขารเจ้าของแน่อายุปูนนี่แล้ว คิดติว่าเด็กน้อยหนุ่มๆหล่อๆแบบนี้นะเขาสิอยากคบนำเศร้าเพ้อเจอได้แล้ว
เอื้อยตาครับ ถ้าเรื่องมันเป็นจั่งซี้อะ ผมก็คงบ่อยากเข้าใกล้เอื้อยอีกแล้วล่ะ ผมย้านเอื้อยคิดเกินเลยไปกว่านี้ ที่ผ่านมา ที่เอื้อยซอยผมอะ ผมขอบใจหลายๆ แต่ว่าต่อไปเนี่ย ผมขอเด้อครับ เฮาอย่ายุ่งกันอีกเลย ถือว่าผมขอ ปะพลอย เฮาไปกันดีกว่า
ญ้อนว่าฮักคนง่ายก็เลยเจ็บซ้ำๆ พ้อแต่คนใจดำเข้ามาตั๋ว ฮักไผกะทุ่มจนเบิดใจ ผลสุดท้ายเป็นควายบ่ฮู้ตัว น้องนอนไห้แต่อ้ายนั่งหัว รู้ตนเจ้าของ น้ำตามันไหลมาเป็นทาง พังเบิดแล้วหัวใจ จักสิรอดได้ฮอดมื้อใด โอ้ เมิดแฮงสิยืนกลืนเข้าบ่ลงมันแค้นจอลอ แขนลากขาลอยเจ็บคัก
ตา
มึงเป็นอีหยังหึ
เขาทิ่มกูไปแล้วเพื่อน
กูเป็นกำลังใจให้มึงเด้อ
มึงบ่สมน้ำหน้ากูติ
กูสิสมน้ำหน้ามึงเฮ็ดหยัง กูก็เป็นหมู่มึงเด้นี่
เป็นหยังวะ คนอายุ40คือจั่งเฮานี่ มันสิมีความฮักดีๆนำเขาบ่ได้เลยติ
มึง ความฮักนั่นไผก็มีได้ แต่มันต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงนำ จั่งเฮานี่ มักผู้บ่าวอายุห่างกันหลายเนี่ยโอกาสที่สิฮักกันมันก็มีน้อย คนเฮาซุมื้อนี้น่ะ บ่ได้จริงใจคือกันทุกคนดอก บางคนก็เข้ามาเพื่อหลอกกันแค่นั้นล่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งกูบ่ได้ห้ามมึงเลยคันมึงสิมักเด็กน้อยแต่กูก็แค่อยากให้มึงพ้อคนดีๆคนที่เขาฮักมึงด้วยใจจริง บ่แม่นฮักมึงเพราะเงินของมึงเข้าใจบ่
กูเข้าใจแล้วเพื่อน ความฮักเทื่อนี่ เฮ็ดให้กูเจ็บบักคักเลย ต่อไปนี้กูคือสิบ่กล้าฮักผู้ใดอีกแล้วล่ะ กูขอบใจมึงหลายๆเด้อ ที่คอยอยู่ข้างๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กูตลอด
เออ กะทีไผทีมันล่ะมึง มึงอกหัก กูก็ปลอบใจมึง ฮอดทีกูมึงก็ต้องปลอบใจกู โอเคบ่
คนไข้ตอนนี้เข้าขั้นโคม่า หมอซอยบ่ได้ดอกนาเรื่องแผลใจ หมอหมดหนทางรักษา เรื่องแผลใจ